Cayagāmino dhammā, nevācayagāmino nāpacayagāmino dhammā, sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nāsekkhā dhammā, parittā dhammā, mahaggatā dhammā, appamāṇā dhammā, parittārammaṇā mahaggatārammaṇā dhammā, appamāṇārammaṇā dhammā, hīnā dhammā, majjhimā dhammā. Aniccā vata saṅkhārā, dhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ที่นี่เพิ่นว่าได้ไหว้พระดอกไม้แล้ว
ธาตุทั้งสี่ ขันธ์ทั้งห้าเรียกว่ากาย ถึงคราวตาย เปลี่ยนชื่อใหม่ ได้ชื่อผี จะเรียกคนเหมือนเดิม เพิ่มไม่มี วิญญาณหนีออกจากร่าง เราห่างกัน คารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ดูแลภูมิสถานแห่งนี้ กราบนมัสการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูอินทธรรมโสภณ รองเจ้าคณะตำบลเมืองบัว แขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับ กับผมนายธวัชชัย ธรรมิภักดิ์ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเมืองบัว ได้รับมอบหมายจากทางเจ้าภาพ ให้กำหนดระดับขั้นตอน พิธีกรรมพิธีการทางศาสนา ในงานฌาปนกิจศพของคุณแม่อำนวย ผาลี ระดับขั้นตอนดังต่อไปนี้ พิธีกรรมทางสงฆ์เสร็จไปแล้ว ช่วงต่อไปเป็นการถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ขอกราบเชิญลูกหลานที่มีความประสงค์ต้องการอยากถ่ายภาพ เชิญเลยนะครับ ไปตามกาลและเวลา ผาลี ท่านจากเราไปแล้ว ไม่มีวันที่จะกลับมา ฝากไว้แค่คุณงามและความดี ช่วงต่อไปจะเป็นการมอบ หมู่ 13 ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยอิสรารัตน์
แสดงเลยนะครับ ขอเชิญนักแสดงทีมงานเพชรลำเพลินของเรานะครับ ถ้าวันห่อนกับใส่เกือบก็ได้ หรือว่าใส่ก็ได้บ่เป็นหยังล่ะ
บ่คือกัน นะว่ามีศาสตร์จัก
บ่เป็นหยังลูก ครับ
ประสานจังหวัด
อดเอา ที่คืนนะครับ
ไม่นานหรอกลูกอันนั้นมันก็ไปเสียโดนเนาะ
ครับไม่นานหรอก เป็นความประสงค์ของผมนี่แหละผมอยากให้แม่เราเบิ่ง เรามาความสวยความงามมาดอก
ไป
โอเค
มา
เชิญเลยจ้ะ
สาธุสาธุ สาธุบุญน้ำเด้อแม่ส่งดวงวิญญาณ หมอลำเพชรลำเพลินเก่าลูกและลูกหลานตัวแทน มาลำส่งดวงวิญญาณลำหนาไฟให้แล้ว
ลูกลาไหวนาซุปจังหน่อย
คุณแม่อำนวยผาลี
ไหวนาซุปจังหน่อยไหวคุณแม่จังหน่อยหนึ่งเป็นสีงามครับ
วันนี้ ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน ขออนุญาตนะครับมาลำส่งดวงวิญญาณแม่อำนวยผาลีนะครับคุณแม่ของอสเกษตรนะครับเพชรลำเพลิน สาธุสาธุสาธุ เสียงปรบมือนะครับ
นะครับ ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วด พรพิรดี
ขอบคุณลูกๆ ทุกคนนะครับ
กะเข้าสู่พิธีการนะครับ ปกตินะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ คุณแม่เรามักความสวยความงาม เรามักเบิ่งนางงาม เรามักเบิ่งนางรำ ก็เลยอยากให้จัดให้เรานะครับเนาะ ตามประสงค์ของผมนี่ละนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ
ท่านประภาส ศรีวงศ์กลาง วันนี้ให้เกียรติแก่เจ้าภาพ ทอดผ้าบังสุกุลไตรเปิด ก็ต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ มหาบังสุกุล บนเชิงตะกอน วันนี้ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจากคุณแม่วิภารัตน์ แพทย์ยาไทย แม่ท่าน สส. บิ๊กชวาน แพทย์ยาไทย ให้เกียรติทอดผ้ามหาบังสุกุลในวันนี้ ขอกราบเรียนเชิญครับ ถ้าคุณแม่มีสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป คุณแม่วิภารัตน์ แพทย์ยาไทย ท่านนายกเทศมนตรี ท่านประภาส ศรีวงศ์กลาง ดี เพชรลำเพลิน ที่ได้มาช่วยงานในวันนี้ ทางเจ้าภาพ คุณพ่อสมผาลี คุณแม่ม้อย คุณแม่สำรวย หานเสนา ฉลวยได้ คุณแม่บุญช่วย นงนอน แต่ก่อนมีห้าท่าน
สุคตินะครับ
แต่ตอนนี้เหลือแค่สี่คนพี่น้อง เราต้องดูแลกันต่อไป ขอบคุณแขกทุกท่านนะครับที่มาร่วมงาน เสร็จแล้วขอเชิญร่วมรับประทานอาหารที่
สาธุ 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 สาธุเด้อ
บ้านเจ้าภาพนะครับ
สาธุ
ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่าน ปานแพทย์ยาไทย สส. ร้อยเอ็ด เขต 7 ขวัญใจพี่น้องประชาชน วันนี้อนุเคราะห์เครื่องเสียงมาช่วยในงานฌาปนกิจ เสร็จพิธีจากทางวัดแล้ว เชิญร่วมรับประทานอาหารที่บ้านเจ้าภาพนะครับ แม่ใหญ่รวยเอ้ย ไปเฝ้าน้องจนตายนี้จาก ตกถึงข้าวก็มีตายผู้ยื่นบัดเกิดลอย บ่ว่าใหญ่หรือน้อยก็มีตายขนอดวาง อย่างน้ำทางเกิดเท่าลม ก็ตายได้คู่สุญาม ตายหิวน้ำมันหากแมนปูปลา
นึกว่าไม่มา
เขียดจะหน้าแน่ถอน
ตัวดี เอา แม่ยังอ่ะ แม่ยังแม่ยัง มาซ้อมยังอ่ะ นี่ดิตัวดี
ใส่ละตัวดีได้ตัวดี
นี่ดิ
ใส่
นี่ เฮ้ย
นี่ตัวดี
เอา ดีแต่ไหนนี่ตัวนี้
นั่นแหละเนี่ยตัวดี
บ่แม่นตัวนี้ดิ
ว้า
โอ้
ตัวโชคตัวหมาน
<laughs> เห็นบ่นี่
ได้ตัวดีแล้ว
เออ
ได้ตัวดีตัวไหนเนาะ
หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี หนีไม่พ้นครับ สู่สุคติเด้อคุณแม่อำนวยผาลีครับ มาส่งทางแล้วครับ